สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Fortnite Chapter ที่สอง ซีซั่นที่ สี่ สัปดาห์ที่ แปด Challenge เข้าแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรสนุกสนุกรอเราอยู่ ฮาโลวีนปีนี้ใครรอ skin อะไรอยู่บ้างคะ ของทรายเนี่ยจริงๆก็เรียกว่าครบทุกตัวที่อยากได้แล้ว แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะจะใส่ตัวเพนนีที่เป็นสไตล์ของฮาโลวีนมาในโหมด Save the World มันก็จะชื่อว่า Catstructor Penny นะคะ มีหูแมวแล้วก็มีเสื้อลายแมวด้วยน่ารักเชียว Searches at Sweaty Sands เราจะต้องเปิดกล่องทองที่เมือง Sweaty Sands จำนวนทั้งหมด เจ็ด กล่อง โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตาเดียวกัน Eliminations at Stark Industries เราจะต้องไปฆ่าคนที่เมือง Stark จำนวนทั้งหมด ห้า คน Quest ดูเหมือนจะยากนะคะในการฆ่าคน ห้า คน แต่เมืองนี้เนี่ยมันมี Stark Robot ซึ่งถ้าเราฆ่า Stark Robot เนี่ยมันก็จะนับเป็นการฆ่าคนด้วยนะคะ ดังนั้นเชื่อว่าเมืองนี้สามารถทำได้ง่ายๆแน่นอนค่ะ และในการที่เพื่อนๆจะฆ่า Stark Robot ใช่ไหมคะ ทรายก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆยิงไปที่หัวมันด้วย เพราะว่าในสัปดาห์นี้เราจะมี quest ที่จะต้องยิงหัวของ Stark Robot หรือว่าเจ้า Doom Henchman ก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าฆ่าได้ทั้งผู้เล่นทั่วไปแล้วก็ Stark Robot มันนับให้เช่นกันค่ะ Drive a car or truck through a rift เราจะต้องขับรถยนต์หรือว่ารถบรรทุกก็ได้นะคะ ให้เข้า rift จำนวนทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง เราสามารถขับรถอะไรก็ได้ แล้วก็ขับรถจากเมืองไหนก็ได้ ไปเข้า rift อันไหนก็ได้เช่นกันค่ะ ขอแค่ขับรถยนต์ให้เข้า rift ก็พอ ที่ทรายเลือกบินมาลงเมืองของ Stark เพราะว่ารอบๆจานเพาะเชื้อเนี่ยนะคะ มันก็จะมี rift อยู่รอบๆเลยก็คือ ถ้าเกิดเราพลาดจุดหนึ่งเราก็สามารถขับวนไปที่อีกจุดหนึ่งได้ อย่างทางด้านขวานะคะ ทั้งทางด้านขวาของจานเพาะเชื้อที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันก็จะมี rift อยู่จำนวนทั้งหมด สอง อัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนอื่นมาทำไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ยังเหลืออีกอันนึง หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขับรถแม่นๆนะคะ บินลงมาจากไอ้ด้านบนเมืองได้เลยอะค่ะ พอบินลงมาตกลง rift ปุ๊บก็จะสามารถผ่าน quest ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าบินไม่แม่นแล้วก็ตกลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ ก็ให้บิวค่ะ บิวเป็นทางขึ้นไปที่จะเข้า rift ค่ะ อาจจะต้องมีการฟาร์ม mat สักนิดนึงในกรณีที่ลงมาแล้วไม่ได้มี mat เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ อย่างในวิดีโอนี้เนี่ยทรายก็ไม่ได้บินมาจากข้างบนนะคะ แต่ว่าทรายขับมาแล้วก็หา rift ไม่เจอนะคะ ต้องมาวนถึงได้รู้ว่ามันอยู่ทางด้านขวานี่เอง ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็จะต้องมีการบิวแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเก่งใช่ไหมขับจากข้างบนลงมาได้ก็จะสบายกว่าทรายค่ะ ใกล้ๆนี้ก็จะมีเมือง Craggy Cliff อีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีชัวร์ๆเรียกเอาตามที่สะดวกค่ะ เห็นไหมคะ แค่เข้า Rift ก็จะผ่าน quest แล้วค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วยกัน support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop ใน Fortnite นะคะ แล้วก็กด Support a Creator จากนั้นก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย ก็กด Accept นะคะ พอ Accept แล้วก็จะเห็นว่าก่อนซื้อมันจะบอกว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ยก็จะไปช่วย support ทราย หรือว่าดูทางด้านขวามันก็จะบอกชื่อ Creator ของทรายอยู่ค่ะ Eliminate opponents while jumping or falling เราจะต้องฆ่าคนในขณะที่เรากำลังกระโดดหรือว่ากำลังร่วงลงมาสู่พื้น มันก็ไม่ได้มีทริคอะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆก็แค่ยิงคนให้ล้ม จากนั้นก็ตอนที่จะซ้ำนะคะ ให้กระโดดซ้ำเท่านั้นเองค่ะ แต่ทรายไม่แน่ใจว่ากับ Stark Robot เนี่ยเราน่าจะซ้ำได้ด้วยหรือเปล่านะคะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าไปยิง Stark Robot แล้วล้มนะคะ ตอนที่ยิงซ้ำมันนะคะ ก็ลองกระโดดดูนะคะ เผื่อว่ามันจะนับให้ด้วย หรือว่าอีกทริคนึงง่ายๆนะคะ ก็ไปตกปลาม่วงที่ชื่อว่า เอ่อ ปลาฮอปส์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นปลาที่เรากินแล้วก็จะเหมือนว่าแรงโน้มถ่วงมันจะน้อยลง แล้วก็ทำให้เรากระโดดได้สูงกว่าปกติค่ะ อันนั้นก็น่าจะช่วยให้เราทำ quest นี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ ลืมบอกไปว่าจะต้องฆ่าจำนวนทั้งหมด ห้า คนนะคะ Headshot Doom Henchman or Stark Robots เราจะต้องยิงหัวของเจ้า Doom Henchman หรือ Stark Robot ก็ได้จำนวนทั้งหมด สามสิบห้า ครั้ง ถ้าเกิดว่าเป็น Stark Robot นะคะ เราก็จะพบเจอได้ที่ตรงจุดที่ยานตกที่มีสัญลักษณ์รูปยานบนแผนที่นะคะ หรือว่าจะเป็นในเมือง Stark Industry ค่ะ แล้วก็ส่วนเจ้า Doom Henchman ก็จะอยู่ในเมือง Doom's Domain ค่ะ Visit different named locations in a single match เราจะต้องไปยังเมืองที่มีชื่อบนแผนที่จำนวนทั้งหมด ห้า เมืองในตาเดียวกัน ทริคการทำอย่างง่ายๆนะคะ ก็แค่บินลงไปเอาเฮลิคอปเตอร์ที่ไหนก็ได้ใน map นะคะ จากนั้นก็บินแวะไปตามเมืองให้ครบ ห้า เมือง เท่านี้ก็จะผ่าน quest แล้วค่ะ แต่ตอนไปเอาเฮลิคอปเตอร์ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเฮลิคอปเตอร์น่าจะมีเลือดประมาณ แปดร้อย พันหนึ่งใช่ไหมคะ ของทรายนี่แค่เมืองแรกก็เหลือแค่ สองร้อยสามสิบสาม แล้วค่ะ Deal damage to opponents with assault rifles or sniper rifles เราจะต้องทำ damage ใส่ศัตรูจำนวนทั้งหมด หมื่นห้าพัน หน่วย โดยที่จะต้องใช้ปืน Assault Rifle หรือว่าปืน Sniper Rifle ก็ได้นะคะ quest นี้ดูเหมือนจะเยอะ มันจึงให้เราทำกับเพื่อนได้นะคะ ก็ชวนเพื่อนไปเล่นในทีม Rumble เพราะว่าในทีม Rumble เนี่ยตาหนึ่งเราจะทำ damage ได้เยอะมากๆ ถ้าเกิดช่วยกันประมาณตาสองตาก็เสร็จแล้วค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเล่นคนเดียวนะคะ เราสามารถยิงเจ้า Stark Robot เพื่อเก็บ damage อันนี้ได้เช่นกันค่ะ และนี่คือทั้งหมดของแปลไทยในสัปดาห์นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ ใช้โค้ด Beauty and the Bed ใน Item Shop เพื่อเป็นการ support กันผ่านการซื้อสินค้า หรือว่าถ้าเกิดใครสะดวกผ่านช่องทางอื่นนะคะ ก็มี True Wallet เปิดแอปสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านขวามือนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็น PayPal ลิงก์อยู่ทางด้านล่างของคลิป ทรายไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ